อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คุณแม่ขอโอกาสนะคะ ให้พวกเรา ได้สงบใจสักหนึ่งนาที ขอให้ตั้งใจนึกถึงกุศล ที่เราแต่ละคนได้ทำมา ขอขอบคุณค่ะ กุศลที่เราได้ระลึกถึงเมื่อกี้นี้นะคะ เราตั้งใจในฐานะที่เป็นภิกษุณีสงฆ์ของวัด Songdhammakalyani ชุมชนของวัด Songdhammakalyani เราขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับครูและน้องๆที่จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเสียชีวิตโดยกระทันหันเมื่อวันที่ หก ตุลาที่ผ่านมาค่ะ ขอให้ครูและน้องๆทุกคนรวมทั้งผู้เสียชีวิตร่วมในเหตุการณ์นั้น ได้รับกุศลจากพวกเราทุกคนค่ะ โมทนาสาธุ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์ที่ เก้า เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด พรุ่งนี้จะเป็นวันออกพรรษาค่ะ เราจะสังเกตว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เวลาที่มาถึงเดือนตุลาเนี่ย โดยเฉพาะวันที่ หก ตุลา ซึ่งบังเอิญเป็นวันเกิดหลวงแม่เนี่ยนะคะ วันคล้ายวันเกิดของหลวงแม่ จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราตกอกตกใจนะคะ ปีนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เฉพาะตกอกตกใจใน ในบ้านเราในประเทศเราทั้งนั้นเท่านั้น แต่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ เป็นเหตุการณ์ใหญ่ เป็นเหตุการณ์สูญเสียที่โดยเฉพาะเป็นการสูญเสียของชีวิตของเด็กๆไร้เดียงสานะคะ เราจึงต้องตั้งจิตพิจารณาให้เข้าใจเหตุและผล ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สอนเรื่องเหตุและผล เราเห็นแต่ผลคือเด็กที่ถูกฆ่าตายโดยกระทันหัน แล้วก็ ศพของผู้ที่ ละเมิดชีวิตของคนอื่น ก็ถูกปฏิเสธ วัดก็ไม่ ไม่เผาให้ เราก็ต้องพิจารณานะ ว่าคนที่จะก่อเหตุอย่างนี้ได้ สภาวะจิตเขาเป็นอย่างไร สภาวะจิตเขาอยู่ในฐานะที่ เท่ากับตกนรกทั้งเป็นนะคะ เป็นสภาวะจิตที่ถูกเผาลน เป็นอีกหนึ่งชีวิต ที่น่าสงสาร ที่ถูกเผาลนจนกระทำเหตุการณ์ได้ถึงขนาดนั้น มันเกินมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่เราจะนึกถึงได้นะคะ เราก็ต้องแผ่เมตตาให้เขาด้วยนะคะ ถ้าหากว่าวัดเรามีเมรุก็จะเผาศพให้เขาด้วย เพราะศพของเขาก็คือธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่ที่กลับคืนสู่มหาภูตธาตุ ถ้าเราเรามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะ เราก็จะสามารถเปิดใจจัดการศพของเขา ไม่มีผู้กระทำ ไม่มีผู้ผู้ถูกกระทำในท้ายที่สุดนะคะ มันกลายเป็นสภาวะของธาตุที่กลับคืนสู่มหาภูตธาตุทั้งหมดทั้งสิ้น อันนี้เป็นการมอง สถานการณ์จากระดับ ปัญญาขั้นสูง ถ้าเราไม่สามารถจะยกระดับจิตของเราขึ้นไปมองจากปัญญาขั้นสูงได้ เราจะทุกข์เยอะ เราจะมีความทุกข์มาก และเป็นความทุกข์ที่เราก็ไม่ได้ช่วยให้ลูกๆทั้งหลายที่เสียชีวิตครั้งนี้ ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ เราจึงต้อง อาศัยธรรมะของพระพุทธองค์ในระดับโลกุตระที่จะมาช่วยช่วยทำให้เรา เข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางใจกลับคืนสู่ ฐานจิตที่เป็นปกติได้ วันนี้หลวงแม่ขอโอกาสนะคะ ขอโอกาสอยากจะ พูดถึงพระสารีบุตร อยากจะพูดถึงพระสารีบุตรที่เป็น พระ พระภิกษุที่พระพุทธเจ้ายกย่องนะ ว่าเป็น อะไร สองรูปเรียกว่าอะไร
อัครสาวก
อัครสาวกขอบคุณค่ะ อัครสาวกขวาซ้ายขวาเนี่ยนะคะ พระสารีบุตรเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาอย่างยิ่งนะคะ ในลักษณะของเอ่อปัญญาที่พระสารีบุตรมีเนี่ยหลวงแม่ขออนุญาตดูจากพระสูตรเลยนะคะ เพื่อแบ่งปันกัน ในในพระสูตรสุสิม สุสิมสูตรนะคะ ได้กล่าวถึง ลักษณะปัญญาของพระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกเนี่ยนะคะว่าท่าน มีเราเราสวดกันนะ แต่เราจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายมหาปัญญา เราก็นึกแปลเป็นภาษาไทยว่าปัญญาอันยิ่งใหญ่ ปัญญาอันยิ่งใหญ่ ตรงนี้จริงๆแล้วแปลว่ามากด้วยปัญญา ปัญญาที่สามารถที่จะแยกแยะผิดถูก มหาปัญญานะคะ ปุถุปัญญา ปุถุปัญญาเราก็จะนึกว่าเป็นปัญญาของปุถุชนสิ ใช่ไหม ปุถุแปลว่า หนาแน่น นะคะ ปุถุชนก็คือผู้ที่หนาแน่นด้วยกิเลส เราจึงเรียกว่าปุถุชน แต่ปุถุคำว่าปุถุแปลว่าหนาแน่น ปุถุปัญญาก็คือผู้ที่มีปัญญาหนาแน่น เมื่อกี้มากใช่ไหม มากด้วยปัญญา หนาแน่นด้วยปัญญานะคะ หาสปัญญาเราสวดใช่ไหม หาสปัญญา มีปัญญาที่ร่าเริง นะคะ ปัญญานี้ไม่ใช่ปัญญา ที่เก็บอยู่เฉพาะตัวเอง ร่าเริง เมื่อใช้ปัญญานี้ ธรรมะที่แสดงก็จะเป็นธรรมะที่ทำให้คนฟังแล้วเกิดความร่าเริงด้วยนะคะ ชวนะปัญญาคุณชวน เราชอบไปแซวคุณชวนนะคะ ชวนะปัญญา ชวนะค่ะ ชวนเนี่ยนะคะ อ่านภาษาบาลีว่า ชวนะ ชวนะแปลว่าไว ชวนะปัญญาจึงแปลว่าปัญญาที่ว่องไว ว่องไวนะคะ ติกขปัญญา ติกขปัญโยเราสวดใช่ไหม ใน ในบทสวดที่เราเพิ่งสวดไปเนี่ย ในพุทธาภิเษกเนี่ย เราสวดใช่ไหม ติก ติก ติกขปัญญานะคะ ติกขปัญญาคือปัญญาที่คม เมื่อกี้ไว คม มาก หนาแน่น ร่าเริง ไว คม นิพเพธิกะปัญญา สวดทั้งหมดเลยนะเนี่ย เราพูดกันทั้งหมดเลยในบทสวดที่เราสวดนะ ถ้าจำได้นะคะ นิพเพธิกะปัญญา แทงทะลุ ปัญญาที่แทงทะลุ มีปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ สามารถจะแทงทะลุ ธรรมะแทงทะลุปัญหานั้นๆได้นะคะ ทีนี้ลักษณะอื่นของท่านที่หลวงแม่คิดว่าเราควรจะได้ พิจารณา ไม่พิจารณาเสร็จสรรพแล้วเราก็บอกว่าอ๋อนั่นเป็นเรื่องของพระสารีบุตรไม่ได้เกี่ยวกับเรา ท่านควรจะเป็น ท่านควรจะเป็นตัวอย่าง ท่านควรจะเป็นตัวอย่างให้เราด้วยนะคะ อัปปิโฉ อัปปิโฉ แปลว่าเป็นผู้มักน้อย พวกเราบวชแล้วนะ พวกเราออกบวชแล้ว ทุกคนที่ออกบวชแล้วนะ ควรจะเป็นผู้มักน้อย มักน้อยสันโดษนะคะ สันตุโถ ต่อมาเลยนะคะ มักน้อยสันโดษ พึงพอใจกับเรามีจีวรชุดของเราเนี่ย พึงพอใจ พึงพอใจ ไม่ได้อยากเห็นของใคร โอ้ อันนั้นเนื้อดีจังเลยอยากได้ โอ้ อันนั้นสีดีจังเลยอยากได้ โอ้ อันนั้นฝีมือเย็บ ฝีมือเย็บดีจังเลยอยากได้นะคะ พึงพอใจในที่เรามีอยู่ นะคะ สันโดษ ก็เคยมี นายกรัฐมนตรี ในอดีต ในอดีตนานละของ ของไทยเนี่ยนะคะ บอก โอ้ย ถ้าสอนสันโดษเนี่ย โลกก็ไม่เจริญ <laughs> ว่าบอกว่าถ้าสอนสันโดษเนี่ยไม่เจริญ คือพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ วัจนคโมนะคะวัจนคโมมันมีก่อนหน้านี้ปวิวัตโตถ้าหลวงแม่อ่านขอโทษถ้าอ่านลายมือผิดนะคะปวิวัตโตคือสงัดเป็นผู้สงัดทางกายและใจ สงัดเนี่ยในใจของเราเนี่ยนะคะ ไม่รุงรังเป็นใจที่ไม่รุงรังจึงสามารถที่จะสงัดได้นะคะ วัจนคโม อดทนต่อถ้อยคำ เราอยู่ในสังฆะนี่ข้อนี้สำคัญมากเราอยู่ในสังฆะนะคะถ้าเราไม่ได้เรียนรู้ที่จะอดทนต่อถ้อยคำบางคำพูดที่เขาพูดบางทีใครเขาพูดนะเขาพูดจากฐานจิตที่เขามีกิเลสนะ พอเราไปได้ยินเขาเราเป็นยังไงคะไม่อดทนนะไม่อดทนเราก็จะ ติดกับเข้าไปใน หงุดหงิดใช่ไหมเพราะใครก็พูดนะเขาพูดเขาก็พูดจากความหงุดหงิดใช่ไหมถ้อยคำที่เขาพูดน่ะหงุดหงิดใช่ไหมพอเราได้ฟังแทนที่เราจะทำเป็นตัวตัวเป็นพระเรากลับไปเป็นยังไงมีปฏิกิริยาหงุดหงิดตอบกับเขาเนี่ยเราก็ไม่ฉลาดนะเราก็เป็นพระที่ไม่ฉลาดเราต้องสามารถมีความอดทนต่อถ้อยถ้อยคำทำความเข้าใจว่าถ้อยคำที่ออกมาจากใจที่มันมีกิเลสน่ะ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ มันก็เป็นเช่นนั้นแหละนะคะ โจทกังโจทกังเออตรงนี้ตรงนี้เรื่องเป็นเรื่องสำคัญเรานึกว่าถ้าเป็นพระพระแล้วอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นต้องโจทคนผิด ต้องโจทคนผิดนะคะในสังฆะของเราเนี่ยมีใครทำผิดสักคนหนึ่งละเมิดพระวินัย เรารู้เราเห็นแต่เราไม่โจท เราไม่โจทนะคะเราไม่บอกกล่าวเราไม่พูดถึงเงียบไม่ได้ค่ะและไม่ใช่คุณสมบัตินะคะไม่ไม่ใช่คุณสมบัติของการที่เราจะ ไม่ใช่รักษาบุคคลแต่เหนือจากการรักษาบุคคลคือต้องเราจะต้องรักษาพระวินัย เราจะต้องมีความเคารพในพระวินัยถ้าคนคนนี้ก็ทำผิดและเราไม่โจท หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของเรานะคะพระสารีบุตรท่านเป็นคนโจทกังนะคะโจทโกก็คือโจทท้วงคนผิดถ้ามีคนผิดคนที่ทำผิดโจทท้วงคนผิดนะคะ ปาปะคระหี ตำหนิคนชั่ว ไม่งั้นเราจะแยกแยะได้ยังไงเมื่อกี้บอกแยกแยกแยะใช่ไหมมหาปัญโยน่ะนอกจากมีปัญญามากแล้วเป็นเป็นเป็นปัญญาที่ต้องรู้จักแยกแยะใช่ไหมคะต้องรู้จักแยกแยะคนชั่วคนคนคนดีนะคะถ้าคนไหนก็ทำชั่วเราก็เจริญพรคุณโยมดีไปหมดเลย แล้วแล้วแล้วคนชั่วมันจะรู้จักผิดไหมนั่นน่ะมันจะรู้จักผิดโจทย์คนทำผิดนะคะตำหนิคนชั่วหลวงแม่คิดว่าอันนี้เป็นธรรมะที่เราจะต้อง ฝึก ฝึก ขออภัย ขออภัยที่จะบอกว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ เกรงใจ เกรงใจนี่เป็นสิ่งที่ดีนะ เกรงใจเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าหากว่าเกรงใจแล้วไม่กล้า เราเริ่มอ่านหนังสือของคุณป้ามนหรือยัง คุณทิชานนครนะคะ ปัญหาหนึ่งของสังคมไทยเลยก็คือ ไม่กล้าทำตัวแตกต่าง อะไรที่ก็ทำทำมาอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งๆที่บางทีเรารู้เราเห็นว่ามันผิด ก็ไม่กล้าแสดงตัวแตกต่างออกไป อันนี้เป็นคุณสมบัติของพระที่ดีนะ พระสารีบุตรมีคุณสมบัติอันนี้คือกล้าที่จะตำหนิคนชั่ว กล้าที่จะโจทย์ท้วงคนผิด หลวงแม่อยากให้ประเด็นนี้เป็นประเด็นของการเรียนรู้ด้วยกันสำคัญมากนะคะ อสังสัตโถ อสังสัตโถนะคะ ไม่คลุกคลี ชีวิตนักบวชเป็นชีวิตที่ไม่คลุกคลี ไม่ใช่เจาะแจ๊ะเจาะจับกลุ่ม จับกลุ่มคุยกันอยู่ตลอดเวลา ในพระวินัยเราจะเจอกลุ่ม กลุ่ม กลุ่มหกใช่ไหม ฉัพพคีใช่ไหมคะ แล้วก็มีจุกลุ่มสิบเจ็ด สัตตรสะ มีอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มสิบเจ็ดนะคะ นี่ก็คือคลุกคลุกคลี มีความพึงพอใจที่จะเจาะแจ๊ะตลอดเวลา เราเจาะแจ๊ะมากใช่ไหมที่ติดโควิดกันนะ ติดโควิดกันเนี่ยก็คือเจาะแจ๊ะนะ เจาะแจ๊ะด้วยใช่ไหม ถ้าเราพูดน้อยนะ เราพูดน้อยแล้วเราปิดปากของเรานะ เราก็จะไม่ต้องไปติดโรคภัยไข้เจ็บ อารัฐวิริโย โอ้ วิริโย วิริยะนะ ปรารถนาความ ปรารภความเพียร ปรารภความเพียร เราต้องเห็นว่าวิริยา วิริยะ วิริโย วิริโยผู้ชาย วิริยาผู้หญิง เรา ควรจะเห็นว่าเรื่องความเพียรเป็นสิ่งดี เป็นสิ่งที่ต้องทำ จึงเรียกว่าปรารภความเพียรนะคะ วัตตากล่าวตักเตือน สามารถจะกล่าวตักเตือนได้ กล่าวตักเตือนได้นะคะ อันนี้ที่หลวงแม่พูดมาทั้งหมดในคุณสมบัติของของพระสารีบุตรเนี่ยนะคะ อยู่ในสุสิมสูตร อยู่ในสุสิมสูตร อยากจะให้ช่วยกันอ่าน อยากจะให้ช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็นำมาพิจารณานะคะ หลวงแม่ติดใจประเด็นที่ ประเด็นที่ท่านทำตัวให้เป็นตัวอย่างว่าเมื่อมีคนเห็นคนทำผิดเนี่ยต้องกล้าท้วง ต้องกล้าติติงนะคะ ไม่ใช่ไหลไปตาม ไหลไปตาม เวลาเขาคอร์รัปชันกันนะ เขามีคำพูดหนึ่งนะ เขาบอกว่าไหลไปตามน้ำนะคะ ไหลไปตามน้ำ คือไม่ไปทำตัวเป็นทวน เป็นคนทวนกระแส ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าต้องทวนกระแส ถ้ากระแสนั้นเป็นกระแสแห่งความชั่ว ถ้ากระแสนั้นเป็นกระแสแห่งอกุศล เราต้องกล้าที่จะทวน ทวนนะ เดินทวนนะคะ เดิน เดินคนละทิศกันเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะผิดถูก เวลาที่ มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในสังฆะของเราเนี่ยนะคะ หลวงแม่ก็ไม่รู้ว่าหลวงพี่ท่านไม่พูด เป็นเพราะว่าท่านไม่กล้าตำหนิคนชั่ว หรือท่านแยกแยะไม่ออกจริงๆว่าอันนั้นชั่วอันนั้นดี ถ้าแยกแยะไม่ออกนี่น่ากลัวมาก น่ากลัวมากนะคะ ถ้าเราเป็นพระ ถ้าเราเป็นพระแล้วแยกแยะไม่ออกอันไหนเป็นสิ่งที่ถูกอันไหนเป็นสิ่งที่ที่ไม่ถูก คุณโยมบางท่านก็จะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาบอกอาตมา แล้วก็จะมักจะพูดเสมอว่าเอาไม่กล้าพูดหรอก ไม่กล้าพูดหรอก เพราะว่ามีหลวงพี่อยู่ก็ให้หลวงพี่ตักเตือนกันเอง หลวงพี่ก็ไม่ตักเตือน คุณโยมก็ไม่กล้าพูด ตกลงไอ้เรื่องสิ่งที่ผิดอ่ะมันก็คงอยู่ คงอยู่ การกระทำเนี้ย การกระทำผิดเนี้ยมันก็คงอยู่ โดยที่สังฆะเองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าโยมเห็น โยมเห็นก็ไม่กล้าพูด เพราะว่าสังฆะไม่พูด คือจะให้สังฆะพูด เราลืมไปว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายภาระหน้าที่ในการสืบพระศาสนาให้กับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว พุทธบริษัทสี่มีความรับผิดชอบเท่าๆกันในการที่จะประคองให้พระพุทธศาสนา มั่นคง มั่นคงก่อนนะ ก่อนที่จะก้าวหน้าไปสู่ในอนาคต เราต้องมั่นคง มีราก ของความถูกต้อง ถ้าเรารู้ว่ารากของความถูกต้องของเราชัดเจน มั่นคง รากของกุศล เมื่อกี้ให้นึกถึงกุศล มั่นคง เราก็จะแยกแยะว่าอันนี้ไม่ใช่กุศล อันนี้เป็นอกุศลนะคะ เราแยกแยะเป็นว่าอันนี้คือสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่ทำคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แยกแยะอย่างนี้ นักบวชต้องแยกแยะได้ พระต้องแยกแยะได้ พระต้องทำตัวเป็น ที่พึ่งของชาวบ้าน เราจะทำตัวเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้ ก็ต่อเมื่อเราสามารถที่จะแยกแยะและ ปาปะคระหิตำหนิคนชั่ว โจทกันให้โจทท้วงคนผิดนะคะ เป็นสองข้อในคุณสมบัติของพระสารีบุตรที่หลวงแม่คิดว่าเราต้องนำมาพิจารณาให้มันเกิดขึ้นในวิถีชีวิตของเรา โยมโยมที่อยู่วัดเนี่ยนะคะ ก็ต้องสามารถที่จะชี้ว่าอันนั้นไม่ถูกนะ ทำอย่างนี้นะ หรือแม้แต่ว่าสังฆะไม่ขยับโยมก็ต้องพูด โยมมีหน้าที่เท่าๆกับพระที่จะรักษาพระศาสนา ที่จะรักษาแยกแยะความถูกต้องออกมาจากความผิดนะคะ รับผิดชอบเท่ากัน รับผิดชอบเท่ากัน ไม่ใช่ปล่อยให้อยู่แต่ฝั่งของญาติโยม ฝั่งของพระภิกษุเท่านั้น ในขณะเดียวกัน ในเมื่อโยมทำอะไรที่ไม่ควรนะคะ พระภิกษุตักเตือนด้วยความปรารถนาดี ตั้งจิตก่อน ตั้งจิตปรารถนาดีก่อน เวลาที่เราจะตักเตือนเขา เวลาที่เราจะบอกกล่าวเขา เราพูดจากฐานจิต ที่เป็นกุศล พูดอะไรออกไปก็จะเป็นกุศล เขารับได้ เขารับไม่ได้ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่พระได้พูดแล้วจากฐานจิตที่เป็นกุศล ในฝั่งในของเอ่อเอ่อ what you call it พูดไม่ถูก ในฝั่งของพระโพธิสัตว์นะคะ เป็นศีลเลย เป็นศีลปรับอาบัติเลยค่ะ ถ้าเห็นเขาทำผิด แล้วก็ตัวเองไม่แก้ไขตัวเองไม่ทักท้วงเนี่ยนะคะ ผิดศีลโพธิสัตว์ ผิดศีลโพธิสัตว์ ในฝ่ายของเถรวาทเนี่ย เรามักจะมีทีท่าว่า ช่างเขาเถอะ อะไร ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ โอ้ยอย่าไปพูดเรื่องพระเดี๋ยวตกนรก ถ้าพระทำไม่ถูกต้อง พระไม่ได้อยู่ในศีลในธรรม พระไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมไม่ช่วยเหลือติติง นั่นแหละเป็นการที่จะทำให้ตกนรก ต้องตั้งท่าใหม่นะคะ เราจะไปกลัวบาปซะจนกระทั่งไม่กล้าติติง เราต้องแยกแยะเป็น ถ้าไม่แน่ใจ ไปพูดกับพระผู้ใหญ่ พระผู้ใหญ่ หลวงพี่นะคะ ถ้าเห็นหลวงน้องทำไม่ถูกต้อง โยมเห็นจะตำหนิเองโดยตรงไม่งาม ก็ไปบอกหลวงพี่นะคะ ไปบอกหลวงพี่ ถ้าบอกแล้วหลวงพี่ไม่ทำ หลวงพี่รับภาระ หลวงพี่รับภาระต่อไปนะคะว่าทั้งๆที่รู้แล้วไม่ทำ ก็จะตกเข้าไปอยู่ในข้อสองข้อเมื่อกี้นะคะ ที่ไม่ไม่โจทย์คนทำผิดนะคะ แล้วก็ไม่ตำหนิคนที่ทำผิด ให้เรารับผิดชอบด้วยกันนะคะ หลวงแม่อ่านคุณสมบัติของของพระสารีบุตรเนี่ยนะคะ ใช่ท่านเป็นผู้ที่มากด้วยปัญญา อันนี้เรารู้มาตั้งนานแล้วล่ะ ปัญญาท่านแหลมคม ไว ฉับพลัน แก้ปัญหาได้ ว่องไวมาก เอ๊ะ ว่องไวมาก อดีตท่านเคยเกิดเป็นลิงนะ อดีตท่านเคยเกิดเป็นลิงค่ะ แล้วท่านจะมีลักษณะบางอย่างที่จะว่องไว แล้วก็เหมือนกับว่าจะไม่งามกับสมณะสารูปนะคะ เขาบอกว่าท่านมีวาสนา วาสนาเดิมเนี่ย เป็นลิง ท่านจึงมีความว่องไว บางทีก็ดูกลายเป็นว่าหลุกหลิกไปนะคะ แต่ในความว่องไวนั้นนะ เป็นของเดิมของท่านมา เป็นของเดิมของท่านมานะคะ เราต้องทำความเข้าใจนะคะ กราบ กราบขอขมาต่อพระสารีบุตรนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณที่ท่านได้ใช้ชีวิตของท่านด้วยสติปัญญาทำให้พวกเราได้ทราบถึงคุณสมบัติของท่าน และเราพยายามที่จะเรียนรู้ปฏิบัติตามคุณสมบัติของท่านที่เราอ่านพบในสุสีมสูตรค่ะ กราบขอบพระคุณขอกราบขอบพระคุณท่าน แล้วก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะ ญาติโยมที่ตั้งใจฟังหวังว่าจะเกิดสติปัญญานะคะ บูชาพระ สารีบุตร ไม่ใช่บูชาเพื่อที่จะขออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แต่บูชาท่านเพื่อเราจะได้ดำเนินตามคุณสมบัติที่ได้กล่าวมาค่ะ ขอเจริญพรญาติโยม